ฝาแฝดดีเจต้นหอมแดนประกบจันจิกลางงานแต่งหน้าเหมือนจนแยกไม่ออก ถูกทั้งคนรอบข้างทั้งแฟนๆบนโลกโซเชียลทักกันเข้ามาบ่อยเวอร์ ถึงความละม้ายคล้ายคลึงของหน้าตาในทำนองว่าเป็นฝาแฝดพี่น้อง ล่าสุดพอมีโอกาสได้เจอกัน ขณะมาร่วมฉลองมงคลสมรส ตู่ปิยวดี มาวินทวีผลสองซุปตาร์สาวอย่างจันจิ จันจิราจันพิทักษ์ชัย และดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ก็เลยขอจัดให้สักหนึ่งคอนเทนต์ฮ่าๆเอาใจแฟนคลับ ด้วยการชวนกันโชว์สเต็ปแดนซ์เพลงฮิตคาเฟอีน แบบไหล่ชนไหล่ประชันความเหมือนความคล้ายให้เห็นกันชัดๆแถมยังแนบแคปชั่นสั้นๆตอกย้ำ status ที่หลายคนตั้งใจให้ด้วยว่าแฝดพี่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าว ถูกแชร์ออกไปก็มี feedback จากทั้งแฟนคลับ และเพื่อนพ้องคนบันเทิงถูกส่งเข้ามาทั้งคู่อย่างล้นหลาม โดยทุกเสียงต่างก็เข้ามาร่วม confirm ตรงกันว่าสองสาวดีเจต้นหอม และจันจิณจุดนี้หน้าตาเหมือนกันมากจริงๆ ขอขอบคุณภาพดีเจต้นหอม จันจิจันจิราภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ